สานฝันปันโชค แปลปกสลากงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอแนวทางหวยงวดนี้ คำเตือนวิดีโอนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือการกระทำสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับรูปปกสลากประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบไปด้วยปกสลากทั่วไปชุดสลากวันนักขัตฤกษ์วันลอยกระทง และสลากการกุศล ซึ่งเป็นรูปภาพของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ โดยแต่ละชุดนั้นสามารถตีความเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องได้ดังนี้ ชุดสลากวันนักขัตฤกษ์วันลอยกระทงในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ในภาพปกสลากที่ทุกท่านเห็นอยู่นั้น หากพิจารณาดีๆแล้ว ก็จะพบว่ามีจำนวนกระทงทั้งสิ้น สี่กระทง โดยกระทงแต่ละอันจะปักธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่ม เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย ต่อมาเป็นภาพปกสลากการกุศล รูปของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ เป็นโรงพยาบาลที่จัดตั้งขึ้น ภายใต้พระราชดำริของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องเท่านางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อรักษาโรคมะเร็ง โดยเฉพาะโดยเริ่มแรกนั้น เป็นโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อย เตียง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าร้อยหก ถนนกำแพงเพชร หก แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ได้กลายมาเป็นโรงพยาบาลที่รักษาโรคต่างๆ ครอบคลุมมากขึ้น เนื่องด้วยดำริของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทรงปรับแนวทางการรักษาของโรงพยาบาลให้ขยายเพิ่มมากขึ้น รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ